สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระพรหมนะครับ รุ่นพรพรหมประทานนะครับผม ของหลวงปู่ศรีนะครับเทพบุดรนะครับวัดพืชนิมิตรนะครับผม วัดพืชนิมิตร สวยสดงดงามนะครับ ที่ร้านมีอยู่เหรียญเดียวนะฮะเป็นองค์นี้เป็นเนื้อบอนนะครับ เป็นเนื้อบอลนะครับชุบทอง แล้วก็ลงยาแดงนะครับสวยสวยงดงามนะครับ ออกแบบโดยอาจารย์ นะครับ นเรศมือทองนะครับผู้มีชื่อเสียงโด่งดังในการออกแบบนะครับ วัตถุมงคลนะครับโดยเฉพาะลายเส้น จะเป็นพระพรหมนะครับสี่กรนะครับ ทางขวามือของท่านหรือว่าทางซ้ายมือของเราก็ถือ ตรีศูลนะครับแล้วก็ถือทางขวามือของเราหรือซ้ายมือของท่านของพระพรหมนะก็ถือกระจกนะครับสอง นะครับแล้วก็ ขวดน้ำมนต์ นะครับและอีกมือหนึ่งนะครับ ของท่านก็เป็นกำลังประทานพร นั่งอยู่บน หงส์ พระพรหมเนี่ยก็ ถ้าเป็นศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็เป็นเทพสูงสุดนะครับหนึ่งองค์ เทพสูงสุดของทางศาสนาพราหมณ์ก็มีพระพรหมพระศิวะ นะครับพระศิวะแล้วก็พระนารายณ์ นะครับผม พระพรหมก็คือผู้สร้างนะครับ พระนารายณ์ผู้รักษาระบบส่วนพระศิวะผู้ทำลายล้างสิ่งไม่ดีไม่งามนะครับ แต่ถ้าความเชื่อของเราเราก็ พรหมเราก็จะแบ่งเป็นชั้นๆมีทั้งรูปพรหมกับอรูปพรหมนะครับของฝั่งพุทธนะฮะ แต่จริงๆเราเป็นศาสนาไทยเรานับถือหมดเลยนะครับทั้งพราหมณ์ทั้งพุทธ นะครับ เราเป็นศาสนาไทยก็คือนับถือทั้งพราหมณ์ทั้งพุทธแล้วก็มีเทพเจ้าจีน นะครับเทพเจ้าพื้นถิ่นอะไรต่างๆนะครับ แต่อย่างต่ำก็เป็นเทพชั้นสูงนะครับอำนวยโชคให้เราตลอดนะฮะ คนที่บูชาท่านไว้ก็จะมีแต่ความ ร่ำรวยมีความสุข นะครับ ไปเลี่ยมสวยนะครับผมขนาดไซส์ก็ไม่ใหญ่ กำลังดีนะผมว่ากำลังดีไปเลี่ยมทองสวยนะองค์นี้ หมายเลข179นะครับผม ข้างล่างขอบก็จะมีหมายเลขไว้ องค์นี้หมายเลข179ยิงเลเซอร์ไว้ สวยนะครับผม ถ้ามองในงานศิลปะเดียวก็สุดๆนะครับเป็นงานพุทธศิลปะที่สวยสดงดงามมาก ถ้ายิ่งเอาไปใช้เพื่อเป็นสิริมงคลเอาบูชายิ่งสิริมงคลยิ่งดีมาพร้อมกล่องเดิมนะครับกล่องเขาก็ดีไซน์สวย นะครับเป็นกล่องกำมะหยี่ นะครับมี ข้างนอก นะครับ เปลือกข้างนอกเป็นสีขาว แล้วก็มีใบรับรอง ผลงานนะครับ ออกแบบลายเส้นอาจารย์นเล่นมือทองผู้ออกแบบ 3D โรงหล่อพระราม 5ผลิตโรงหล่อพระราม 5จัดสร้างโดยบริษัท ฉัตรเพชร เทวศิลป์นะครับผม เป็นเนื้อบอลนะครับชุบทองคำขัดแสงลงยาแดงนะครับสร้างเพียง299เหรียญ องค์นี้เป็นเหรียญที่179นะครับผม สวยนะครับชุบทองคำนะครับผม ชุบทองคำเลย นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ